ตื่นมากับโคตรสด
อ้าว หน้าที่เพิ่นได้อหั่น
ถูกตัวแนวนั้น
หน้าที่เพิ่นได้อน่ะ
เพิ่นก็
หน้าที่ประจำ
เพิ่นก็ไม่ได้บอก
นายกตัวนั้นครับเขาหลายดอก
อดเอาเกิดชาติหน้าจังเป็นที่เออ
โอ้
เจ๊
มันหลำ
ไปสถานนะ
เออ
ชาตินี้ก็ให้เป็นนายกตัวนี้สิ
ได้เป็นตัวนี้ก็เบิดดีแล้ว
ไม่หลำ
ค่อยว่า
ตั้งตัวนี้นะนี่แต่ตัวตั้ง
ตั้งกันเองดิ
ตั้งกันเอง
เอาแซ่บแซ่บแซ่บโอ้แกงหน่อไม้แซ่บเด้อน่ะสดเนี่ย
กิน
สดเนี่ยสดหยุมบาดแรกโอ้ย
เพิ่นเบิ่งแนว
เอาขี้กลางมาขึ้นทั้งเทิงไว้ล่ะ
เพื่อ
แก้ผักขยงบ่
ก้างปลา
กลางปลาแดกตัว
เอาไม่ได้สองเอาบอกคำประเด็น
น้ำไม่ปนป่า
เท่เพิ่นเท่โลดที่แล้วเอาก้นมัน
เออ
ทั้งก้นมันขึ้นเทิงบาด
ไม่
เอามันไม่จ้าง
สุกเป็นเรื่องจะมีสุกตลาดบ่
จัก แซ่บเยอะเว้ยอันนี้ของตึงนี่
อ่า
เข้าตึง
เขาตึงบ่
เอาถึง
เข้าตึง
น้ำตึง
ของหวานตึง
นี่ข่าวว่าตึงเอาอันดิน ไปหน้าบ่ไปใส่หม้อ
ป้าแปงเบาอยู่เดียวมาเฮ้อสิบรถอยู่
ไปใส่ ไปใส่หม่องใด
อารมณ์สมโจร
โอ้ท้องสวนสวน
สวนนั้นกกโมงคนนะ
อ่า
ผมจะเห็นโพ
ผมหล่อเห็นจะพังนะทางพังน้องอีจอดนี่
เออเออ
แล้วก็ต้มบังทางนี้ ผมเลาะไปข้างโหนะเพราะมันยังค่อยยังลุกนะก็ไปทมมันเลาะทางบางมันทอปล่อยน้ำลงนะ
เข้านำคนมีอึดเงินเลยพระเจ้าเพียงพอ
จะพังจะพังมาห้องอีจอดนะก็เลยผมว่ามันบึนบึนลงโอ้
เพิ่นจะมาที่ติดรถ
โอ้เขามาทางนั้นนี่บ่
มา
เขามีสมรส
เปิดทั้งตรงขึ้นอยู่แล้วอย่าถึงโซนนั้นเถิดเป็น
เป็นยังไม่เห็นแล้วเข้าไปเอ็ดอะไรไม่แล้ว
ตรงนั้นเขาเป็นของมัน
ยันตายก่อน
ยังจ่ายก่อน
โอ้
ยังเห็น
หนาแดงจ้ะ
เห็นน่ะ
ตึง
แต่ว่าเห็นอยู่เอ็ดเพอตายแล้วเราก็แล้วมันเป็นของเขา
ยังเขาไปหาของเขา
มันเขาก็เอ็ดมืออีกคือเก่าตัวตี
ยันเขาไม่ได้ยันเขาเอายันที่ปู่ไม่แพ้เขา
อ่าบอกไปเรื่อยๆได้เจ้าเขากล่องไปเรื่อยๆนี่
มันว่าน้ำเย็น
ไปย่าดอกค่อยเลือกเอาก็เอาลูก
เอาไปโหลดตรงแรกว่ะอย่าเอาก็เอาโหลด
แม่
เดี๋ยวไปป้าว่าไอ้มันมีเอาไปพอเม็ดแล้วนะเอาเราว่ะ
อันบนแดงคันนะบ่เราว่าง่ายง่าย
เอาโลดเอ็ดโลดเอ็ดโลด
เราว่าง่าย
ไม่รู้เพื่อเอาไปนำเลาะ
แม่ความเรา
ไม่ก็เลยไปทำมาเรื่องแล้ว
ไม่